ไมโครโฟนเต็มเลย
อ่า
อ๋อ
คริสต์มาสนี้ซังอยากได้ของขวัญอะไรจากป๊าป๊ากับพ่อพ่อไหมคะ
อ๋อ ซังอยากได้ของเล่นเยอะๆเลย
อ๋อ
แล้วซังต้องยังไงงั้นเอาใหม่นะ
เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้
เจ๊ถามอะไรซังบ้าง
อ๋อคุณยายถามว่าซังอยากได้ของขวัญอะไรจากพ่อพ่อและก็ป๊าป๊าคะคริสต์มาสนี้
อ้าวคริสต์มาสปีนี้เหรอ ซังได้รับความรักจากพ่อพ่อและป๊าป๊าแล้ว
อ๋
แล้วก็อุ่นยายกับเจเจแล้วซังอยากได้ของเล่นเยอะๆเลย
อ อ่า
อ่า
ใช่
แล้วซังอยากซื้ออะไรเป็นของขวัญให้พ่อพ่อกับป๊าป๊าไหมคะของขวัญคริสต์มาสปีใหม่
เรามีของขวัญจะซื้อให้พ่อพ่อกับป๊าป๊าเยอะๆเลย
อ่า
น่าจะต้องไปดูกันฮะ
อ่า
ว่าซังจะซื้ออะไรให้พ่อพ่อกับป๊าป๊า
อ่าอ่ะซังคะถามนิดนึงวันนี้ซังมารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้เหรอ วันนี้ซังรู้สึกตื่นเต้นที่สุดเลยฮะ แล้วก็ ซังรู้สึกดีใจสุดๆเลย
อ่า
และที่และขอขอบคุณเขาอวอร์ดมากๆเลยฮะ
อืม
ที่มอบรางวัลให้ซังในวันนี้
อืมรางวัลวันนี้เป็นรางวัลอะไรเอ่ยคะ
อ๋อ วันนี้ซังได้รับรางวัล How Outstanding Iconic Award ฮะ
อ่า
ว้าวเก่งจังเลย
เออ
ซังรู้ไหมว่ามีคนรักซังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดีใจไหมคะลูก
ซังขอขอบคุณทุกคนเลย
อ่า
ขอขอบคุณคุณยายจ๋า และเจเจจ๋าทุกคนเลย
อ่า
ซังก็จะตั้งใจทำงานและคอยฮิวใจคุณยายและเจเจทุกคน
เอ้ย
เลยฮะ
อ่า
น่ารักจัง
ซังคะวันนี้ซังมารับรางวัลกับพ่อพ่อกับป๊าป๊าตื่นเต้นไหมคะครั้งแรกเลย
ซังตื่นเต้นสุดๆเลย
อ่า
ค รั้งนี้เป็นครั้งแรกของซังเลยฮะที่มากับป๊าป๊ากับพ่อพ่อที่ให้ซังและซังขอขอบคุณพ่อป๊าป๊าและพ่อพ่อที่ให้ซังเกิดมาฮะและทำให้ซังได้เจอคุณยาย
อ่า
และเจเจทุกคนเลย
อ่าซังครับ
อ่ะซังคนเรื่องคริสต์มาส
ปีใหม่นี้เนาะขอให้ซังอวยพรคริสต์มาสแล้วก็ Happy New Year กับคุณยายและ
คุณยายเจเจ
เจเจทุกคนหน่อยค่ะ
ทุกคนเลยค่ะ
อ๋อ โอเคฮะ ปีใหม่ปีนี้ ซังขอให้ คุณยายจ๋า และเจเจจ๋า รวมถึงน้องๆ และทุกๆคนเลย สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จและขอให้ทุกวันเป็นวันที่สดใส และ จงมองยิ้มยิ้มและ จงยิ้มไว้ และโชคดีจะมาหา
ขอบคุณค่ะ เก่งมากอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูป